สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถค่าย TOMICA อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับรถที่เรามาให้ชมเป็นรถ Nissan GTR นะครับ เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ ครับ คันนี้นะครับที่ได้มานะครับ มาจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ ส่วนคันนี้ รูปทรงโดยรวมนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ โครงสร้างไม่เสียนะครับ แต่ว่าก็จะมีสีนะครับที่ มีลักษณะ อย่างที่เห็นนี่นะครับ อาจจะผุพองจากด้านในนะครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะครับ แต่ว่าประตูเนี่ยเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับ เห็นไหมครับอ่าด้านหลังนะครับ จะมีป้ายทะเบียนนิสสันโลโก้นิสสันนะครับ มีโลโก้ GTR นะครับ ก็จะมีแต้มไฟเบรกมานะครับ ไฟหน้าเป็นใสครับ กระจก หน้าหลังสวยงามครับ ไม่มีแตกครับ ล้อ TOMICA ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับรายละเอียดใต้ท้องรถนะครับ TOMICA นิสสัน GTR นะครับ สเกล หนึ่งทับหกสิบเอ็ด นะครับ Made in เวียดนามครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่สีไม่สวยนี่บางคนก็จะไปลอกสีนะครับ แล้วก็ ทำสีใหม่ในแบบที่ตัวเองชอบนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็มีตามนี้นะครับ